สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญสิบบาทโลหะสองสี เหรียญนี้มีความพิเศษครับเพื่อนๆ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญใช้จ่ายหมุนเวียนทั่วๆไปนะครับ เนื้อโลหะรอบนอก เป็นเนื้อคิวโปรนิเกิล ส่วนเนื้อโลหะรอบในนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองด้านหน้านะครับ เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทางด้านซ้ายมือนะครับ พิมพ์คำว่าภูมิพล อดุลยเดช ส่วนทางด้านขวามือนะครับ พิมพ์คำว่ารัชกาลที่เก้า เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญใช้จ่ายหมุนเวียนทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆแต่เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ทางด้านพระเศียรนะครับ จะมีความพิเศษดังนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ระหว่างเนื้อคิวโปนิเกิลนะครับกับเนื้อทองเหลืองนะครับ บริเวณด้านล่างของพระบรมนะครับ ระหว่างพระบรมกับเลขเก้านะครับ จะมีความห่างของเนื้อทองเหลืองกับเนื้อคิวโปนิเกิลนะครับ แยกออกจากกันนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตรงคำว่าอดุลยเดชนะครับ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ จะกินขอบเนื้อทองเหลืองเข้ามาด้านในนะครับ เห็นไหมครับด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะกินขอบของเนื้อคิวโปนิเกิลออกมาด้านนอกนะครับ สังเกตดูนะครับเหรียญนี้นะครับมีความพิเศษตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับ มีความพิเศษตรงนี้นะครับ เป็นเงินเป็นทองครับเพื่อนๆนะครับ ใครมีนะครับ เก็บสะสมเอาไว้นะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้นะครับ ที่นักสะสมมักเรียกกันว่าเหรียญไส้แตกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ เป็นเงินเป็นทองครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับนะครับ ด้านหลังก็มีความพิเศษนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูทางด้านก้อยนะครับ ทางด้านก้อยทางด้านก้อยนะครับ เป็นวัดอรุณราชวรารามนะครับ ราชวรมหาวิหาร ทางด้านซ้ายมือนะครับ พิมพ์คำว่าประเทศไทย ส่วนด้านบนนะครับ ตรงกลางเป็นอักษรเบลนะครับ ระบุราคา สิบบาท ทางด้านขวามือ พิมพ์คำว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง เป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขไทยสิบ บาทนะครับ และก็ตัวเลขอาราบิก สิบ บาทเช่นกันนะครับ สำหรับความพิเศษนะครับของทางด้านก้อยนี้นะครับ จะมีความพิเศษดังนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต ตรงใต้ฐาน วัดอรุณนะครับ สังเกตลงมาทางลายน้ำนะครับทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะเห็น ที่เป็นลักษณะคล้ายเรือ สองลำนะครับ ที่เป็นลักษณะคล้ายเรือลำน้อยอยู่สองลำนะครับหรือนักสะสมบางคนก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะคล้ายเต่า นะครับหรือที่นักสะสมเรียกกันว่า เหรียญสิบบาทเต่านั่นเองนะครับหรือนักสะสมบางคนนะครับก็จะเรียกว่าเหรียญสิบบาทเรือนั่นเองนะครับ ตรงนี้เองนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับตรงนี้เองนะครับเป็นเงินเป็นทอง เพื่อนๆคนไหนมีนะครับ คนไหนสังเกตเห็นนะครับเก็บเอาไว้นะครับเพื่อนๆเก็บเอาไว้ราคาสูงแน่นอนนะครับราคาพุ่งแน่นอนนะครับ ส่วนราคานะครับได้ยินมาว่านะครับนักสะสมหลายๆคน บอกว่าราคาเนี้ย จะแพงหรือจะต่ำนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของเรือ หรือขนาดของเต่านั่นเองนะครับถ้าเต่าตัวใหญ่นะครับหรือขนาดตะภาพน้ำเลยนะครับหรือขนาดเรือยอชต์เลยนะครับ อันนั้นราคาสูงแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับผมแล้วนะครับก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเก็บ เหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้านะครับ นะฮะเป็นการฝึกนิสัยของตัวเองอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราได้ เก็บสะสมแล้วก็สอนลูกสอนหลานนะครับให้เก็บ นะครับเหรียญสิบบาท นะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่สิบนะครับก็มีค่า นะครับเท่าๆกันนะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับมีค่ามีราคาทุกๆเหรียญนะครับเราเก็บวันนี้นะครับในอนาคตข้างหน้านะครับราคา แพงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับเพื่อนๆเนาะเงินทุกบาทนะครับทุกเหรียญนะครับมีราคานะครับธนบัตรทุกธนบัตรมีราคา นะครับขึ้นอยู่กับว่า เราจะเก็บได้มากได้น้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับและ ขึ้นอยู่กับว่านะครับ เงินที่เราเก็บนะครับเหรียญที่เราเก็บธนบัตรที่เราเก็บนั้นนะครับจะมีความพิเศษ ตรงกับที่นักสะสมต้องการนะครับ ไม่แน่นะครับเราเก็บเอาไว้นี่นะครับเก็บเอาไว้ในกระเป๋าหรือว่าใน ออมทรัพย์นะครับหรือว่าในกระปุกออมทรัพย์เนี่ยนะครับ นะครับไม่แน่นะครับเราทุบออกมานะครับวันหนึ่งนะครับเหรียญเหรียญนั้นนะครับอาจจะมีค่ามีราคานับหมื่นนับแสนก็ได้นะครับ นะครับอย่างเช่น เหรียญที่มีพระเศียรสองด้านเนี่ยนะครับซึ่งนักสะสมหลายๆคนหลายๆท่านก็ตามหาอยู่นะครับเราสะสมเอาไว้เราไม่ได้สังเกตเนาะนะครับเราได้มานะครับจากแม่ค้าขายหมูปิ้งนะครับจากแม่ค้าขายส้มตำหรือว่าจากร้านขายสะดวกซื้อนะครับร้านเซเว่นอะไรพวกนี้นะครับ ไม่แน่นะครับเขาทอนเรามานะครับ เหรียญเหรียญนั้นอาจจะมีความพิเศษนะครับอาจจะมีทางด้านพระเศียรสองด้านหรือว่าทางด้านก้อยสองด้านก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้สังเกตนี่นะครับเราพลิกมามันก็เป็นเป็นเงินนะครับ เราพลิกมามันก็คือเงิน นะครับเราก็ไม่ได้สังเกตว่ามันจะมีสองด้านสามด้านอะไรทำนองนี้นะครับหรือว่ามันอาจจะมีพระเศียรตั้งเหมือนกันนะครับทางด้านโน้นก็อาจจะมีทางด้านวัดอรุณนะครับที่ตั้งขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหรียญปกติทั่วไปนะครับมันจะกลับด้านกันเนาะนะครับพระเศียรขึ้นข้างบน พระปางยอดพระปางก็จะลงข้างล่างลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เหรียญเหรียญนั้นน่ะกลายเป็น ยอดของพระปางวัดอรุณเนี่ย ขึ้นข้างบนนะครับ และก็ด้านพระเศียรก็ขึ้นข้างบนเหมือนกันอันนั้นก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะครับนักสะสมก็ต้องการอยู่เหมือนกัน นะหรือว่าอาจจะไม่ขึ้นตรงก็ได้นะครับอาจจะไปเอียงซ้ายนะครับเนาะ ยอดพระปางของวัดอรุณเนี่ยนะครับอาจจะไปทางซ้ายนะครับ พระเศียรของ รัชกาลที่เก้าอาจจะขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับหรือว่าพระเศียรของรัชกาลที่สิบนะครับอาจจะขึ้นข้างบนลักษณะอย่างนี้นะครับและก็ตราสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สิบเนี่ยอาจจะไปแนวขวางเนี่ยลักษณะนี้นะครับหรือว่าตั้งอะไรทำนองนี้นะครับเป็นเงินเป็นทองกันทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับและก็จะเป็นเหมือนทางด้าน พระเศียรนะครับ อาจจะมีความพิเศษนะครับในส่วนของเหรียญไส้แตกนะครับอันนี้เราก็เก็บสะสมเอาไว้ก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับเพียงแต่ว่าเราสังเกตหน่อยนะครับปัจจุบันนี้ผมก็เหมือนกันนะครับผมได้เหรียญ สิบบาทนะครับที่ไปซื้อของแล้วเขาทอนมานะครับผมก็มาต้องมาจับก่อนนะครับหมุนดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันมีความพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับเป็นเงินเป็นทองไหมนะครับก่อนที่เราจะเก็บสะสมหรือว่าก่อนที่เราจะนำไปซื้อนะครับไปใช้จ่ายนะครับในส่วนของรัชกาลที่สิบเนาะเราก็จะไปซื้อไปใช้จ่ายไปทอนหรือว่าไปแลกนะครับไปซื้อของกินอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้า บางคนนะครับพิมพ์บอกว่าโอ้ไปซื้อของกินหมดแล้วอะไรทำนองนี้นะครับมีครับเคยมีเคยมีอะไรทำนองนี้แต่ว่าเอาไปซื้อของกินแล้วอันนี้มันก็น่าเสียดายนะครับ เนาะน่าเสียดายนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับมีค่ามีราคานะครับธนบัตรทุกธนบัตรมีราคานะครับขึ้นอยู่กับว่ามีความพิเศษตรงกับนักสะสมต้องการหรือไม่แค่นั้นเองนะครับสำหรับช่วงนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสวัสดีครับ